คือก่อนคลอดอ่ะไม่เจ็บตัวอะไรเลยไง คือคลอดธรรมชาติก่อนคลอดคือเจ็บมากเจ็บที่สุดในชีวิตอ่ะ
ถ้าเป็นยูเปลี่ยนหมอหรือเปลี่ยนฤกษ์
ถ้าเป็นเรา เฮ้ย ว้ายคือจำได้ว่าตอนที่ผ่าคลอดอ่ะ ผ่าออกไปแล้วอ่ะยังเหมือนท้องอยู่เลย
ถ้า มีท้องที่3เลือกได้อยากผ่าคลอดหรือคลอดธรรมชาติอุ้ยเหมือนไปสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งเลยว่าจะมีท้องนะพอดแคสต์ครับ Mamamaysa ปัญหาของแม่เมษา EP 1 Take 1ทุกอย่างเริ่มใหม่หมดเลยนี่คือรายการใหม่นะครับที่ เราคิดขึ้นมากันเล่นๆเพราะว่ามีหลายคนถามมาว่า หลากหลายปัญหาของเมษาแล้วกันหลังจากที่ดูคลิปคลอดที่เป็นคลอดฉุกเฉินแล้วก็ คลอดแบบธรรมชาติหลังจากที่ผ่าคลอดมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมีคนมาเม้นเยอะมากว่าอยากให้อธิบายถึงความแตกต่าง ระหว่างคลอดธรรมชาติกับผ่าคลอดมันต่างกันยังไงข้อดีข้อเสียหรือว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันผ่านมาได้ยังไงแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติไหมท้องแรกก่อนจำได้ไหมตอนท้องทิวทัศน์ตอนผ่าคลอด
จำได้ทั้งสองแบบทั้งสองประสบการณ์
เอาของทิวทัศน์ก่อน
คุณน่ะไม่เคยเผชิญคุณน่ะจำไม่ค่อยได้หรอกดิฉันน่ะเป็นคนผ่านความเจ็บปวดจำได้ทุกรูปแบบ
จำได้ผมก็จำในเหตุการณ์ของผมได้อยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างย้อนกลับไปในท้องทิวทัศน์ที่เป็นการผ่าคลอด ข้อดีของมันมีอะไรบ้าง
ข้อดีของมันก็คือ1สายมูอย่างเราเราสามารถหาฤกษ์ได้
กำหนดได้ชัดเจน
กำหนดได้ชัดเจนเลยฤกษ์ที่ดีเวลาที่ดีอันไหนแบบเป็นนาทีเป็นหลักวินาทีถ้าคุณอยากอ่ะคุณก็ทำได้เลือกวันเวลาที่คุณต้องการได้ข้อดีของมันพอเรารู้วันเวลาที่ต้องการเราก็คือจองคุณหมอได้ได้คุณหมอที่เราต้องการแน่นอนถ้าเกิดเขาว่างแต่ถ้าเขาไม่ว่าง
เป็นนาทีได้เลย ถ้าเกิดว่าไม่มีใครไปดูฤกษ์และเป็นฤกษ์เดียวกับเราหมอเดียวกับเราเขาอาจจะจองไปก่อน
ใช่
อันนั้นก็คือ
ก็คือถ้าเรามาทีหลังเรา
ถ้าอย่างนั้นทำยังไงเปลี่ยนหมอหรือเปลี่ยนฤกษ์
ถ้า เรามาทีหลังก็คือนั่นแหละไม่คุณเปลี่ยนหมอก็คือคุณเปลี่ยนฤกษ์
โอเค
แล้วก็คุณก็สามารถ
ถ้าเป็นยูเปลี่ยนหมอหรือเปลี่ยนฤกษ์
ถ้าเป็นเรา เฮ้ย ว้าย เพราะเป็นเมเตลเปลี่ยนหมอหรือเปลี่ยนฤกษ์เราว่าเปลี่ยนฤกษ์เวลาแต่เอาวันนั้น นึกออกไหมคือถ้าถามเราตอนนี้นะเพราะว่าคลอดมาสองท้องกับคุณหมอบุญชัยก็ค
อืม อืมื
อฝากชีวิตฝากครรภ์ทุกอย่างไว้กับเขาแล้วอะเราเชื่อมือเขาอะเราคงยึดวันเดิมเพราะวันนั้นมันคงดีแต่มันคงต้องมีเวลาอื่นบ้างในวันนั้นอะที่แบบว่าน่าจะคลอดได้เหมือนกันแล้วก็ไปปรึกษา
อ่า อืม อืมโอเค
อ่ะข้อดีถัดมา
ข้อที่ถัดมา
คือพอเราแบบมีฤกษ์จองคุณหมอได้เราก็จะจองโรงพยาบาลทุกอย่างเนี่ยได้เอาไว้ก่อนห้องพักอยากได้แบบไหนเนี่ยจองได้หมดเลยเพราะว่าบางโรงพยาบาลห้องพักบางไทป์แบบคือมีน้อย
อืม อืม อืม
มันจะทำให้เราอะรู้ตัวก่อนว่าเราจะคลอดวันไหน ทำให้เราอ่ะมีเวลาในการเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นการจัดกระเป๋าไปคลอดหรือว่าจัดห้องของน้องเอาไว้ก่อนเตรียมทุกอย่างหาพี่เลี้ยงดงพี่เลี้ยงเด็กเราคำนวณเวลาได้หมดเลยว่าเราอยากเอาเขามาก่อนกี่วัน
อืม อืม ท้ายที่สุดมันคือเรื่องของการ planning
เราว่าการ
การวางแผน
วางแผนและการเตรียมตัวล่วงหน้าทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย กับทุกอย่างเลยอืม
อันเนี้ยผ่าคลอดคือดีและมีหมดเพราะเรารู้วันเวลาชัดเจนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผ่าคลอดก็คือก่อนที่จะผ่าคือเราจะได้ทำทุกอย่างแน่นอนหมายถึงว่าของร่างกายอะ
อืม อืม สระผม สักคิ้วต่อขนตา
ไม่ใช
มาร์กหน้า
่
ทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับ
ไม่ไม่ใช่
เสริมสวย
อันนั้นคือการเตรียมตัวเหมือนกัน อันนี้คือหมายถึงว่าในเชิงของการแพทย์อ่ะจะมีการแบบว่าได้เจาะสายน้ำเกลือก่อน
อ๋อ
ได้มีการสวนอุจจาระ
อืม
สวนปัสสาวะให้ทุกอย่างออกไปทางร่างกาย
อืม
มีการอดอาหารล่วงหน้ากี่ชั่วโมงเพื่อให้ท้องแบบไม่มีอะไรเป็นการแบบเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะผ่าเพื่อให้แบบร่างกายอ่ะมันพร้อม
พร้อมที่สุด
พร้อมที่สุดทั้งก่อนและหลังผ่า
ทางการแพทย์ที่เขาวางไว้
ใช่ใช่เราก็จะได้ผ่านแบบ
อืม
process ทั้งหมดนี้ที่แบบเป็นการเตรียมร่างกายคุณแม่ซึ่งเราอ่ะจะต้องไปนอนโรงพยาบาลก่อน1คืน
อืม
เช่นสมมุติเราได้ฤกษ์มาวันที่10เราก็ต้องไปตั้งแต่วันที่9แบบเนี้ยเออเป็นต้นอ๋อมีข้อดีอีกอย่างหนึ่ง
อืม คือ
คือก่อนคลอดอ่ะไม่เจ็บตัวอะไรเลยไง คือคลอดธรรมชาติก่อนคลอดคือเจ็บมากเจ็บที่สุดในชีวิตอ่ะคือตอนก่อนผ่า
เอ้า ก็บอกตอนผ่า
ตอนผ่าไม่เจ็บเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าใส่น้ำเกลือเจ็บสุด
No but you ไม่ได้ผ่านการที่เจ็บท้องและแบบมดลูกบีบตัวปากมดลูกเปิดที่ไอเลือดกระจายอะมันไม่เจ็บ
อืม อ๋อเพราะว่าการที่จะผ่าคลอดนี่คือไม่ต้องรอถึงถุงน้ำคร่ำแตก
ถูก
ไม่ต้องรอถึงปากมดลูกเปิด
ใช่
ก็สามารถคลอดได้ก็คือ process นั้นไม่มี
คือตอนของ yes ตอนของทิวทัศน์อะคือไอไม่ปวดท้องอะไรเลยไอไม่มีอาการอะไรเลยอะคือหมายถึงว่าเป็นคนปกติที่แค่ท้องใหญ่ไม่ปวดท้องปากมดลูกไม่เปิดไม่มี
เออจริง ใช่ อืม
contraction ไม่มีบีบไม่มีอะไรเลย
ก็คือท้องใหญ่ไปโรงพยาบาลผ่าเอาลูกออกจบ
ท้องใหญ่ไปโรงพยาบาล ไม่ ก็เจาะสายน้ำเกลือสวนทุกอย่างใช่ไหมแล้วเขาก็บล็อกหลังก่อนด้วยบล็อกหลังเราก็ชาไงพอตอนผ่าเราก็ไม่รู้สึก everything jingle bell smooth มากจ้ะก่อนคลอดอันนี้ก็คือข้อดี
อืม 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 โอเค แล้วข้อเสียข้อเสียข้อเสีย
ข้อเสียก็คือหลังคลอดอะ เจ็บกว่าเยอะมากถ้าเทียบกับคลอดธรรมชาตินะถ้าถามเรา
อืม
คือ
เพราะเจ็บจากอะไร
เจ็บแผลเจ็บแผลผ่าคลอดค่ะเขาผ่าตรงนี้
อืมใช่
เออ แล้วตอนที่ผ่าปุ๊บอะไม่รู้สึกวันรุ่งขึ้นก็ยังไม่รู้สึกจนยาหมดฤทธิ์เท่านั้นแหละ แผลเจ็บเจ็บมากแล้วเราอะรู้สึกว่าวันรุ่งขึ้นของการผ่าเช่นสมมุติเราได้ฤกษ์มาวันที่10อย่างเงี้ยวันที่11อะที่ต้องแบบลุกเดินทุกอย่างอะนั่นอะไม่ปกติ
อืม
จากแผลผ่าจากการที่จะต้องสมมติแค่จะต้องลุกจากเตียงอะ
จากอ่า
ก็ยากแล้วอะแบบเฮ้ยมันไม่ได้ทำได้ง่ายๆคือมันเจ็บไปหมด
อืม
ก้าวแรกของการลงจากเตียงเพื่อมาเดินอ่ะอันนั้นอ่ะเจ็บที่สุดของเรา เจ็บที่สุดเลยแบบก้าวที่จะต้องเหยียบจากเตียงลงพื้นอ่ะ
นั้นหนักตัวลงไป
เออแล้วแบบโอ้โหอันนั้นรามากอันนั้นนะคือเราว่าเจ็บที่สุดในการประสบการณ์การผ่าคลอดถามว่า process ไหนเจ็บสุด process เนี้ยแหละที่ต้องลุกและก้าวเดินครั้งแรกใช่เจ็บมากและที่สำคัญคือเรารู้สึกว่าข้อเสียของมันคือแผลผ่าคลอดอะ
ก้าวแรก
recover ค่อนข้างช้า
และเป็นแผลเป็นด้วย
ฉันไม่เป็นคีลอยด์จ้ะ
ไม่แต่มันก็มีรอยไง
แต่ว่ามีรอยกรีดใช่อันนั้นก็คือข้อเสียคือเราจะมีรอยอยู่ตรงเนี้ยเออแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีใครเห็นหรอกนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้โชว์อะไรถูกไหมเออ
แล้วตอนใส่เกงว่ายน้ำเห็นไหมฉันนึกไม่ออกเพราะมันขึ้นมาเหรอ
ใส่เกงว่ายน้ำไม่เห็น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 มันอยู่ข้างใต้มันอยู่ตรงนี้
อ๋อ โอเค
ของเราโชคดีคุณหมอทำดีแผลสวยแต่บางคนอ่ะก็จะเป็นคีรอยด์คีรอยด์ก็คือเหมือนแบบนอกจากเป็นลายเส้นอ่ะมันเป็นแผลที่นูนขึ้นมาอันเนี้ยก็แบบแล้วแต่คน
ก็คือคล้ายๆแผลเป็นที่เราที่เคยมีผมก็มีเหมือนกันที่แบบเป็นแผล
แผลมันนูนๆอ่ะ
บาดแล้วก็มันก็นูนขึ้นมาเหมือนเนื้อมันนูนขึ้นมาก็นั่นคือแผลคีลอยด์
ใช่ไม่สวยหรือเป็นตะปุ่มตะป่ำอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีสิทธิ์เป็นได้
มีสิทธิ์เป็นได้ไม่แต่จะบอกว่า ข้อเสียอย่างหนึ่งของมันคือที่ยังพูดไม่จบใช่ข้อเสียของมันคือแผล recover ช้ามาก
อืม
คือเราอะรู้สึกว่าเป็นเดือนเดือนเลยอะ
โห
กว่าที่เราจะกลับมาปกติอย่างตอนที่กลับมาบ้านแล้วอะที่นอนบนเตียงแล้วโอ้โหกว่าจะลุกไปห้องน้ำแต่ละทีอะคือมันไม่ได้
อืม
easy มันไม่ได้ง่ายและเรารู้สึกว่ากว่าที่จะปกติจริงๆอะ น่าจะแบบ3-6เดือนขึ้นไปเลยอะคือมันยังมีความแบบเสียวแป๊บๆตรงแผลบางอย่างแบบที่เราไม่ได้สามารถใช้ชีวิตได้ปกติ
เอาง่ายๆผมว่ามันเหมือนกับแผลผ่าตัดใหญ่มันคือผ่าตัดใหญ่แหละเนี้ยเขาเรียกผ่าตัดใหญ่ได้เลยแล้วการที่จะ
อืม อืม
recovery หรือว่าหายกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเนี่ย พวกแผลผ่าตัดใหญ่ทั้งหลายเนี่ยประมาณ 3-6 เดือนถึงจะกลับมาได้และนี่คือกลางลำตัวเลย
อืม อืม อืม
แล้วแค่ลุกแค่บิดแค่นี้ มันถึงหมดอะ
ส่วนข้อเสียอีกอันหนึ่งของการผ่า ก็คือว่ามันจะกำหนดเราเลยอะว่าเราอะจะมีลูกได้ประมาณกี่คน
อ๋อเออใช่
ซึ่งค่าเฉลี่ยก็คือประมาณ average นะค่าเฉลี่ยคือ4คน
อืม
หมอบอกว่าประมาณ3-5แต่ว่าก็คือเอาง่ายๆว่าเฉลี่ยว่า4 คนเพราะว่าเขาอะจะต้องผ่าที่เดิมซ้ำๆสมมุติถ้าเรามีคนถัดไปเขาก็จะต้องผ่าที่เดิมกรีดที่เดิมที่เดิมซึ่งผนังมดลูกเหมือนมันก็จะบางบางบางไปเรื่อยๆเออ
เพราะ การผ่า อืม หมอต้องเก่งมากนะ เพราะว่าอย่างเรา กรีดอะกรีดกล่องอะ บางทียังกรีดที่เดิมไม่ได้เลย
อืม
นี่กรีดแผลนะที่เดิมนะ
แล้วมันมีรอยเดิมอยู่ปะ
ไม่กรีดกล่องรอยเดิมก็มีนะ อยู่ลองเอากล่องมานะแล้วกรีดนะ ติดสกอตเทปกรีดกาวนะอยู่ยังกรีดได้รอยเดิมยากเลย
หรอ
เออ
หรือมันก็อาจจะไม่เดิมขนาดนั้นแล้วมันจะมีแผลอีกเหรอไม่รู้เพราะว่า ผ่าแค่ครั้งเดียวแต่ว่าคือข้อเสียของมันก็คือสมมุติถ้าคลอดธรรมชาติเห็นป่ะคุณอยากมีลูก8คน10คนกี่คนคุณก็มีไปดิ
อืม
นึกออกปะแต่ว่าอย่างผ่าหมอเขาก็จะบอกเลยว่าเขาก็จะดูในแต่ละครั้งของการผ่าอยู่ที่คนบางคนอาจจะมีได้แค่3คนบางคนอาจจะมีได้ถึง5คนอยู่ที่ว่าแบบผนังมดลูกคุณอะตอนนั้นอะแผลคุณอะมันแบบ
อืม อืม อืม
มันบางหรือยังเขาก็จะบอกเลยว่าเออยังมีได้อีกยังมีได้อีกหรือว่าท้องต่อไปไม่ควรมีแล้วนะเขาก็จะบอกเราตอนที่ผ่าท้องนั้นๆอะว่าเรายังมีได้อีกไหมเออประมาณนั้น
อืม โอเค นี่คือข้อดีข้อเสียของการคลอดธรรมชาติจากการคลอดทิวทัศน์นี่คือประสบการณ์ของเรานะครับ ที่นำมาเล่าสู่กันฟัง
อืม
แล้วล่าสุดล่ะข้อดีที่ได้มาคลอดธรรมชาติ
ข้อดีที่ได้มาคลอดธรรมชาติก็คือว่าเรารู้สึกว่า มันฟื้นตัวไวกว่าผ่าหลังจากคลอดนะ อ่ะ
ด้วยแพ็กเกจของโรงพยาบาลก็เหมือนกันนะคลอดธรรมชาติจะน้อยกว่า1คืน
ใช่คลอดธรรมชาติ3วัน2คืนผ่าคลอด4วัน3คืนแต่เราอะรู้สึกว่าฟื้นตัวไวกว่าแต่ก็ไม่ได้เหมือนกับที่ทุกคนบอกอะว่าแบบโอ้วันรุ่งขึ้นเดินปลิวไม่เจ็บแผลอะไรมันก็เจ็บอยู่ดีทุกคนแต่มันเจ็บคนละที่จากเจ็บตรงนี้มาไปเจ็บข้างล่างแต่ว่า
อืม
แค่ความเจ็บอะสมมติว่าถ้าผ่าเจ็บ100อะไรเงี้ยไอ้ข้อธรรมชาติอะคือมันไม่ได้เจ็บแบบ100มันอาจจะเจ็บน้อยกว่าอาจจะเจ็บแบบ30
เท่าไหร่
50อะไรอย่างเงี้ยเออนึกออกปะ
อุ้ย น้อยกว่าเยอะนะ
คือรู้สึกว่าน้อยกว่าเยอะแต่ไม่ใช่ไม่เจ็บแต่มันเป็นเจ็บที่ใช้ชีวิตได้อะคืออย่างผ่าคือเจ็บขยับแค่นี้ก็เจ็บแต่ข้อธรรมชาติอะคือเรายังรู้สึกว่ามันยังสามารถเดินเหินยังสามารถแบบเอี้ยวตัวไปหยิบนั่นหยิบนี่ได้แต่มันอาจจะมีจังหวะบางช่วงที่มันเจ็บซึ่งเรารู้สึกว่าข้อดีมากๆๆๆๆของเราในการที่ได้คลอดธรรมชาติครั้งเนี้ยคือ
เอ้ย อืม อืม
โอ้ยดีสุดๆไปเลยเพราะเรารู้สึกว่าเรามีลูกคนแรกด้วยก็คือทิวทัศน์มันทำให้เราสามารถ recover แล้วแบบ กลับมาใช้เวลากับเขาได้เร็วอะคือเรารู้สึกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าผ่ามาตอนเนี้ยณตอนเนี้ยเรายังไม่สามารถแบบเล่นกับเขาได้เยอะขนาดทุกวันนี้คือจำได้ว่าตอนที่ผ่าคลอดอะ
อืม โอ้โห
ผ่าออกไปแล้วอะยังเหมือนท้องอยู่เลย
อืม
จริงเออแล้วยังเหมือนแบบท้องป่องแบบบวมนานมากอะแต่ว่าอันเนี้ยข้อธรรมชาติเรารู้สึกว่าเราอะร่างกายหรือว่าสัดส่วนอะเปลี่ยนแล้วก็ลดลงเรื่อยๆทุกวัน
อืม อืม
คือก็ยังมีอยู่นะหน้าท้องก็ยังมีอยู่เพราะอันนี้คือเพิ่งแบบ2สัปดาห์เองแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเทียบนะหลังผ่า2สัปดาห์กับหลังคลอดธรรมชาติ2สัปดาห์เรารู้สึกว่าคลอดธรรมชาติอะหุ่นดี
อืม
เร็วกว่าคือเร็วกว่าทั้งที่เขาพูดกันว่าท้องสองอ่ะเหมือนกับ
โยโย่จะ
ร่างอ่ะ ร่างมันจะกู้ยากกว่านานกว่าแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยท้องเนี้ยเราแบบผอมไวกว่าซึ่งไม่ได้คิดคนเดียวนะคะทุกคนไม่ได้คิดคนเดียวเพราะว่าหลายคนอย่างเช่นแบบเวลาญาติมาเยี่ยมอะไรเงี้ยคือเขาก็ทักว่าเฮ้ยทำไมผอมแล้วเฮ้ยทำไมน้ำหนักลงเร็วเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าข้อธรรมชาติน่าจะเกี่ยว
นานกว่า อืม อืม อืม
ถูกกว่า
อ่า
ถูกกว่า
เราจะพูดเลย
ถูกกว่าแพ็กเกจโรงพยาบาลถูกกว่าจ้ะแต่ว่ามันก็คือ3 วัน 2 คืนกับ4 วัน 3 คืนไง
อืมก็ใช่ก็เรื่องเวลาด้วยแหละ
เออ อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากโต้แย้งอ่ะคือหลายคนบอกว่าข้อดีของการคลอดธรรมชาติคือคุณจะได้แบบสัมผัสแล้วก็แบบได้แบบเรียนรู้ความเป็นแม่ที่แท้ทรูอะไรอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะคือเราว่าสำหรับเราอ่ะไม่เกี่ยวเพราะคนบอกว่าเฮ้ยคือ คุณได้แบบสัมผัสความเจ็บปวดคุณได้รู้สึกถึงความเป็นแม่เราว่าไม่เกี่ยวอะสำหรับเราอะทั้งผ่าคลอดและคลอดธรรมชาติอะมันเจ็บปวดทั้งคู่แล้วเราอะก็คือสัมผัสความเป็นแม่ทั้งคู่ไม่ว่าจะรูปแบบไหนอะคือเรารู้สึกว่าเราสัมผัสความเป็นแม่ตั้งแต่คลอดทิวทัศน์ทั้งที่ฉันไม่เคยคลอดธรรมชาติเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ย
อืม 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 อืม
เราไม่ได้เห็นด้วยนะแต่ว่าอาจจะมีคนเห็นด้วยอันนี้แล้วแต่นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวอ่ะ พูดถึงข้อเสียของการ
ข้อเสียของการคลอดธรรมชาติ
ข้อเสียของการคลอดธรรมชาติก็คือว่าคุณไม่รู้เลยว่าลูกจะมาเมื่อไหร่มาตอนไหนมันคือเหมือนคุณต้องแบบว่าพร้อมในช่วงนั้นๆตลอดเวลา
อืม ในช่วง 38-40 ต้องพร้อมทุกวัน
อ่า แต่อย่างท้องสองอ่ะหมอเขาก็บอก38ถึง39
จะไม่ช้ากว่าท้องแรกอันนี้หมอเขาบอกเลยว่าถ้านับอายุครรภ์นะท้องสอง
ใช่ จะเร็วกว่า
จะเร็วกว่าท้องแรก
ใช่และหมอเขาก็บอกว่ามันส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง38ถึง 39 ในวีคแรกนี้แหละซึ่งฉันก็คือตามนั้นเป๊ะๆของฉันอะ38วีค6วัน
ในวีคแรกนี้แหละ อืม
นึกออกปะแล้วก็คือปวดท้องแล้วก็คือแบบปากมดลูกเปิดน้ำคร่ำแตกทุกอย่างมาคือตามคาดการณ์ของหมอเป๊ะ
อืม แล้วทำไมเด็กอันเนี้ยสงสัยมากเลย ต้องมายามวิกาลช่วงเวลาตีเนี่ยชอบคลอดกันจังเลย
ไม่รู้
กลางวันเนี่ยไม่คลอดนะ
ถามเราปะ
เออ
อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะไม่รู้แฟกต์ว่าจริงไม่จริงเพราะไม่ได้ทำการ research แต่ว่าตั้งแต่ตอนท้องอ่ะลูกส่วนใหญ่อ่ะตื่นเวลากลางคืนอยู่แล้ว
อืม
กลางคืนอ่ะมันจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอ่ะขยับตัวเยอะหรือดิ้นเยอะสังเกตไหมตอนที่หนูแบบเรียกพี่มาจับอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คืออันเนี้ยเหตุผลมันเป็นเพราะว่าตอนกลางวันอ่ะแม่มีการขยับร่างกายเดินเดินเดิน
เราเดิน กล่อม
มันก็เหมือนลูกอ่ะมี motion แล้วเขาอ่ะก็คือเหมือนกล่อมเขาแต่ตอนกลางคืนอ่ะมันเป็นตอนที่เรานิ่งอ่ะพอเรานิ่งปุ๊บอะคือมันเป็นช่วงที่เหมือนเขาตื่นเขาก็จะแบบยืดแข้งยืดขาเตะขาคือส่วนใหญ่อะเด็กอะตื่นกลางคืนเยอะในท้องแล้วว่าแม่ทุกคนอะเจออย่างนี้เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะไอช่วงเวลาที่ปวดท้องช่วงอะไรที่มันเป็นยามวิกาลเนี่ยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขาตื่น
อืม ใช่ใช่ เรานอนนิ่ง
เออ
เขาขยับร่างกาย
หรือเปล่า
เราก็เลยอยากจะออกขยับตัวที่จะออก
อันนี้เดาเอง
ก็มีสิทธินะเออเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจมีสิทธิ์ใช่
เออ เออ ซึ่งข้อเสียของมันก็คือว่ามันทำให้เราอะไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นวันไหนเวลาไหนกี่โมงแล้วมันแบบ
แต่มันเป็นข้อดีของยามวิกาลนะ
ทำไม
ที่มาตอนยามวิกาลเพราะว่า
รถไม่ติด
ใช่
อ่า
ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้ามากลางวันเนี่ยโอ้โห จากบ้านไปโรงพยาบาลนี่ต้องมีชั่วโมงหนึ่งอะถ้าเกิดว่ารถติดอะ
เออ
ตายนะอย่างนั้นคือโอ้โห น่าจะคลอดในรถอะ
ก็อันเนี้ยคือข้อเสียของคลอดธรรมชาติไงที่บอกว่า
predict ไม่ได้
คือมันไม่รู้พอมีอาการแล้วเราต้องรีบไปโรงพยาบาลและเราต้องรีบไปให้ทันให้ถึงหมอให้แบบนึกออกปะบางคนเขาก็เลยมีไงคลอดบนรถคลอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ทันอ่ะ
ไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้เลยแล้วแต่เขาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นวันเวลา
อืมใช่ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราว่า คือคลอดธรรมชาติก็มีความเสี่ยง คืออย่างบางคนอ่ะจะคลอดธรรมชาติแต่พอไปถึงหน้างานอ่ะแล้วคลอดไม่ได้อ่ะเกิดปัญหาบางอย่างเช่นแบบว่าคือปากมดลูกเปิดน้ำคร่ำแตกแต่ว่าเด็กหัวไม่ลงตรงกลางหรืออะไรแล้วพอมันคลอดไม่ได้อ่ะต้องเสียค่าใช้จ่ายสองเด้ง
จะบอกว่านี่แพงสุดเลย
เออ อันเนี้ยคือแพงที่สุดเพราะว่าเหมือนเขาต้องเปลี่ยนจากการคลอดธรรมชาติเป็นผ่าอย่างเงี้ยคุณก็ต้องแบบเสียค่าใช้จ่าย
แพงสุด สองเด้งอันเนี้ย
สองเด้ง ทุกคนต้องไปศึกษาดูแล้วกันว่าแบบผ่าคลอดกับคลอดธรรมชาติอ่ะมันเป็นยังไงต่างกันยังไงแล้วเราคิดว่าเราอ่ะอยากมีประสบการณ์แบบไหนอ่ะแล้วก็เลือกเอาอะไรเงี้ย
ก็นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เรามานั่งพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียของทั้งการผ่าคลอดแล้วก็คลอดธรรมชาติจากประสบการณ์นะของคุณเมษาเป็นหลักแล้วกันที่มานั่งพูดคุยกันเพราะหลายคนถามมาเราก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้เพื่อหลายๆคนจะได้เอาไป ตัดสินใจ
เออ
ในการที่จะคลอดลูกของตัวเองทุกอย่างมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอยู่ที่อะไรเหมาะกับเรามากที่สุดแล้วกันก็ลองคุยกันกับทั้งตัวสามีเองแล้วก็คุณหมอที่เราฝากครรภ์เขาจะให้คำแนะนำได้ดีที่สุดนะครับผม
ใช่ อืม อืม
จากประสบการณ์2ท้องนี้ถ้า มีท้องที่3เลือกได้อยากผ่าคลอดหรือคลอดธรรมชาติ
คลอดธรรมชาติ
อุ้ยเหมือนไปสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งเลยว่าจะมีท้องนะ
<laughs> จะมีเหรอจ้า จะมีเหรอจ้า
เหมื
ยังมีอีกเหรอจ้าสาม
อนไปสัญีญาเลยว่าท้องหน้าต้องคลอดธรรมชาติเหมือนไปสัญญาว่า
ฮะ ท่าดิ
ต้องมีอ่ะ
ใช้คำว่าท่าดิ
ถ้า มีท้องหน้า คุณเมษาจะ คลอดธรรมชาติครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณแม่นะครับหรือว่าว่าที่คุณแม่
ครับผม
ที่กำลังจะคลอดลูกหรือว่าวางแผนจะมีลูกก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมรวมถึงถ้าเกิดว่ามีปัญหาอื่นๆหรือว่าเรื่องราวอื่นๆที่อยากจะถามเรา
อืม
จากประสบการณ์ของเราสองคนนะครับจากประสบการณ์ของคุณแม่เมษาเนี่ย
อืม
ก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งพูดคุยกันแบบนี้ไปรีเสิร์ชมารวมถึงเอาประสบการณ์ของเราเนี่ยมานั่งพูดคุยกันเพื่อเป็นประโยชน์สักเล็กน้อยก็ยังดีสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่คนถัดไปครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ครับผม
subscribe ช่อง New Chaiyapol ด้วยนะครับรวมถึงเพจตะลุยแหลกแหวกโลกนะครับและเจอกันคลิปหน้ากับเรียกว่ารายการที่ยังไม่มีชื่อนะครับพอดแคสต์ปัญหาของแม่นะครับปัญหาของเมษาปัญหาของแม่เมษาเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม ครับผม